เปรียบดันต้นไม้ที่โตในบ้านใหญ่เสาหลักที่ไม่เหมือนใครหาเงินเลี้ยงปากท้องจะวิธี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้น 3 เรื่องนะครับที่เป็นหนังสั้นแนวระทึกขวัญนะครับผมเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากรับชมหนังสั้น 3 เรื่องนี้แบบเต็มๆเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเรื่องแรกมีชื่อว่า Away เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ชาวกัมพูชา2คนที่มาเป็นแรงงานต่างด้าวอยู่ในประเทศไทยซึ่งพวกเขาทั้งสองคนนั้นเขาได้ทำงานก่อสร้างและเขาก็พักเบรกมาซื้อส้มตำกินที่ร้านประจำของเขาซึ่งชายที่สะพายเป้อยู่เขามีชื่อว่าหังซึ่งเพื่อนของหังนั้นก็ถามกับหังว่าคืนนี้สนใจไปดื่มด้วยกันไหมแต่หังนั้นบอกว่าไม่เป็นไรเอาเลยซึ่งขณะนั้นวิทยุของร้านส้มตำก็ได้พูดถึงข่าวที่ชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชากำลังมีการซ้อมรบกันเพื่อนของหังจึงบอกว่าเพื่อนของเขาที่กัมพูชาได้บอกว่าตอนนี้มีการยิงกันเกิดขึ้นด้วยอยู่กันอย่างลำบากจะกลับไปก็ยากและเขาก็บอกกับหังอีกว่าตอนที่เขากำลังทำงานเขาได้ยินหัวหน้านะทะเลาะกันมีปากเสียงอะไรกันบางอย่างซึ่งลูกจ้างอย่างเรานั้นอาจจะโดนไล่ออกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เลยแต่มันเป็นเรื่องของคนใหญ่คนโตอย่าเข้าไปยุ่งเลยดีกว่าซึ่งหังนั้นก็ฟังอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้พูดอะไรสักคำซึ่งขณะนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแม่บ้านมาซื้อของอยู่ตรงร้านตรงข้ามเธอมีชื่อว่ามนซึ่งหังนั้นก็มองเธอและเขาก็ยิ้มออกมาเพราะว่าตัวของเขานั้นแอบปลื้มเธออยู่นั่นเองเพื่อนของหังจึงบอกว่าเข้าไปจีบเลยแต่หังนั้นก็ไม่เอาเพราะว่าเขานั้นเขินหลังจากหังนั้นทำงานเสร็จมาในวันนี้เขาก็รับเงินมาแล้วก็นำเงินมาเก็บในกระป๋องหลังจากนั้นเขาก็เอาปากกามาขีดกำแพงห้องของเขาเป็นจำนวนวันที่เขานั้นทำงานมาและหังก็หยิบหนังสือฝึกการอ่านภาษาไทยของเด็กนักเรียนมาอ่านซึ่งตัวของหังนั้นฝึกอ่านภาษาไทยด้วยตัวเองนั่นเองเรื่องราวตัดมาที่มนเธอทำหน้าที่เป็นแม่บ้านที่ออฟฟิศแห่งหนึ่งซึ่งเธอนั้นจะชอบนำหูฟังมาใส่หูและเปิดฟังเพลงของต่ายอรทัยแนวเพลงเพื่อชีวิตเพื่อคิดถึงบ้านของเธอนั่นเองพอเธอเป็นคนต่างจังหวัดหลังจากที่เธอนั้นเลิกงานเธอก็ได้เดินออกจากที่ออฟฟิศและเธอนั้นโชคไม่ดีมีนกนั้นขี้ใส่ไหล่ของเธอและเธอก็พยายามหาทิชชู่แต่มันก็ไม่มีซึ่งขณะที่เธอกำลังเดินกลับบ้านตัวของหังที่กำลังทำงานอยู่เขาก็ได้มองไปที่มนและเขาก็รีบเลิกงานและเดินตามมนไป ซึ่งมนเมื่อสังเกตว่ามีคนเดินตามเธอเธอจึงหยุดเดินและมองไปที่หังหังจึงพยายามบอกกับมนเพื่อไม่ให้เธอนั้นกลัวเขาว่าเขาก็จะกลับทางนี้เหมือนกันและเขาก็ชี้ไปที่ขี้นกที่เปื้อนอยู่ตรงไหล่ของมนและหังก็ยื่นผ้าเช็ดหน้าของเขาให้กับมนไว้เช็ดขี้นกหลังจากนั้นหังก็ถามกับมนไปว่ามนนั้นชื่ออะไรเธอจึงตอบว่าเธอนั้นชื่อมนและหังก็แนะนำตัวว่าเขานั้นชื่อหังหลังจากนั้นหังก็ชวนเธอคุยและถามว่ามนเป็นคนที่ไหนใช่คนกรุงเทพหรือเปล่ามนจึงบอกว่าเธอเป็นคนศรีสะเกษและจู่ๆหังก็ร้องเพลงขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอของกุ้งสุธิราชขึ้นมา ซึ่งแม้หังจะร้องไม่เพราะแต่เขาก็รู้ว่าการที่ร้องเพลงแบบนี้คือการร้องเพลงจีบสาวนั่นเองตัวของมนจึงแซวหังไปว่าร้องก็ไม่ชัดหลังจากที่หังนั้นร้องเสร็จหังจึงถามกับมนไปว่าวันอาทิตย์นี้มนนั้นว่างหรือเปล่าเขาอยากจะชวนมนไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะซึ่งมนเธอก็ไม่ได้ตอบแต่เธอนั้นหยุดเดินและนำกระดาษกับปากกามาจดอะไรบางอย่างและเธอก็ยื่นกระดาษนั่นให้กับหังเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเธอนั่นเองหลังจากวันนั้นที่หังได้เบอร์มาเขาก็โทรไปหามนแต่เขานั้นไม่กล้าพูดเมื่อมนนั้นรับสายเขาก็รีบวางทันทีวันต่อมาที่หังนั้นมาทำงานเขาแอบได้ยินเจ้านายของเขาคุยกับผู้รับเหมาก่อสร้างซึ่งเจ้านายได้ต่อว่าผู้รับเหมาก่อสร้างไปว่าการที่ผู้รับเหมาเอาชาวต่างด้าวมาทำงานแบบนี้เขาเสี่ยงที่จะถูกจับและถูกปรับด้วยมันไม่คุ้มกับงานนี้เลยเขาจึงให้ผู้รับเหมานั้นดูดีๆหน่อยและการไม่ให้เกิดเรื่องผิดพลาดขึ้นซึ่งหังนั้นก็ได้ยินและเขาก็คิดว่าเขาอาจจะถูกไล่ออกเมื่อไหร่ก็ได้หลังจากนั้นก็ถึงวันอาทิตย์ที่หังนั้นนัดกับมนเอาไว้เขาจึงมานั่งรอมนที่สวนสาธารณะและเขาก็ได้เห็นมีช่างกล้องมาถ่ายรูปคู่บ่าวสาวที่มาถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยกันหลังจากนั้นตัวของมนก็มาถึงซึ่งมนเธอก็ซื้อหมูปิ้งมาฝากหังไม้หนึ่งและมนก็ถามกับหังไปว่าหังมาที่ไทยนี่นานหรือยังหังจึงบอกว่าเขามาสักพักแล้วแต่อีกไม่นานเขาก็ต้องกลับแล้วมนจึงบอกว่าทำไมถึงรีบกลับล่ะหังจึงบอกว่าเพื่อนของเขาหลายคนหนีกลับกันไปหมดแล้วและอีกไม่นานเขาก็ต้องกลับตามไปมนจึงถามกับหังไปว่าทำไมต้องหนีด้วยแต่หังนั้นไม่ได้ตอบอะไร เขาได้หยิบมะม่วงที่เขาถือมาด้วยมาเป็นของฝากให้กับมนซึ่งทั้งคู่นั้นก็เริ่มสนิทสนมกันและเรื่องราวก็ตัดมาในคืนนั้นที่หังกำลังนอนอยู่ซึ่งจู่ๆก็มีมือของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังล้วงเข้ามาในเสื้อของหังซึ่งหังนั้นก็สะดุ้งตื่นซึ่งนั่นเป็นเพียงแค่ความฝันของหังเท่านั้นหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในวันต่อมาซึ่งหังเขาไม่ได้ไปทำงานแต่วันนี้เขาเดินทางมาที่สถานีรถไฟเพื่อนัดเจอกับมนซึ่งมนก็เช่นเดียวกันเธอใส่ชุดทำงานออกมาแต่กลับไม่ได้ไปทำงานทั้งสองคนนัดจะไปเที่ยวน้ำตกด้วยกันและมนเธอก็นำโทรศัพท์มือถือของเธอมาเปิดเพลงให้ห่างฟังหลังจากเมื่อทั้งคู่ถึงจุดหมายปลายทางเขาก็ได้เดินทางเข้าไปในป่าเพื่อไปน้ำตกที่เขาได้นัดมาเที่ยวกันหลังจากนั้นตัวของหังเขาก็ได้ถอดเสื้อผ้าแล้วก็ลงไปเล่นน้ำตกและตัวของมนเธอก็ได้ลงไปเล่นน้ำตกตามหลังจากทั้งสองคนนั้นเล่นน้ำตกกันอย่างสนุกสนานหังที่นำไวน์และแก้วไวน์มาด้วยก็นำแก้วไวน์นั้นมาดื่มและทั้งคู่ก็ขึ้นมาเต้นรำกันบนโขดหินหลังจากเล่นน้ำกันเหน็ดเหนื่อยทั้งสองคนจึงมานอนพักกันตรงโขดหินตัวของหังนั้นเขาก็ตื่นขึ้นมาเพราะว่าเขานั้นปวดฉี่เขาจึงเดินเข้าไปฉี่ในป่าแต่จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นจึงทำให้มนที่หลับอยู่นั้นตื่นขึ้นเธอพยายามตามหาหังที่หายตัวไปแต่สิ่งที่เธอได้พบก็ทำให้เธอนั้นตกใจเป็นอย่างมากคือหังนั้นนอนอยู่กับพื้นพร้อมกับท้องของเขาที่มีบาดแผลถูกยิงและเธอก็มองขึ้นไปพบกับเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่ถือปืนอยู่ด้วยกำลังเดินจากไป ซึ่งเธอก็งงมากๆว่าทำไมเด็กนักเรียนคนนั้นถึงมายิงห่างจนตายและหนังสั้นเรื่อง Away ก็ได้จบลงผมจะขอสรุปตามความเข้าใจกันแล้วกันนะครับผมซึ่งตัวของห่างเขาเป็นชาวต่างด้าวเป็นชาวกัมพูชาและหนีเข้ามาในประเทศไทยแบบผิดกฎหมายและเขาก็ไม่ได้หลงรักกับมนจนวันหนึ่งที่ห่างนั้นตัดสินใจที่จะเข้าไปกล่าวทักทายมนจนทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนามาเรื่อยๆห่างกับมนเขาได้นัดกันเพื่อมาเที่ยวที่น้ำตกแต่คืนก่อนที่ห่างนั้นจะมาเที่ยวเขาได้ฝันถึงว่ามีมือของใครบางคนเข้ามาล้วงเสื้อของเขาซึ่งนั่นมันเป็นฝันที่ทำให้ห่างนั้นตกใจมันอาจจะเป็นรางร้ายอะไรบางอย่างที่มาเตือนห่างวันต่อมาที่ห่างนั้นเที่ยวน้ำตกกับมนแม้ความสัมพันธ์ของห่างกับมนมันกำลังไปได้ดีแต่จู่ๆกลับมีเด็กสาวที่ใส่ชุดนักเรียนซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้เอาปืนมายิงห่างจนตายซึ่งตรงนี้ผมขอวิเคราะห์เองเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งตัวของหญิงสาวคนนี้ดูท่าทางแล้วเธออาจจะเป็นคนแถวนี้ก็ได้เธออาจจะเป็นเด็กนักเรียนที่ขโมยปืนของพ่อมายิงเล่นและอาจจะมาเจอกับหังซึ่งที่ผมคิดมีอยู่2สาเหตุนะครับ 1. เธอมีความเครียดอะไรบางอย่างและนำปืนมายิงเล่นและเธอก็เห็นหังซึ่งหังนั้นอยู่ในสภาพที่ใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวเธอจึงคิดว่าหังนั้นจะมาทำร้ายเธอเธอจึงยิงห่างเพื่อป้องกันตัวหรือไม่การที่เธอนั้นนำปืนเข้ามาในป่าเพื่อต้องการจะยิงอะไรบางอย่างซึ่งเมื่อเธอเห็นห่างเธอเลยเลือกห่างนั้นเป็นเหยื่อเพื่อให้เธอนั้นสังหารซึ่งอาจจะเป็นความซวยของห่างนั่นเองนะครับผมเรื่องที่2มีชื่อเรื่องว่า Chat 8 Cat Room 2 HIV เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ห้อง 705 ซึ่งมีเสียงของชายหญิงคู่หนึ่งกำลังคุยกันอยู่ในห้องซึ่งผู้หญิงนั้นมีชื่อว่าแท็บส่วนผู้ชายนั้นมีชื่อว่าเบียร์แท็บได้ถามกับเบียร์ไปว่าพี่พาผู้หญิงมาห้องนี้บ่อยไหมเบียร์ก็ได้บอกว่าเขาไม่เคยพาผู้หญิงมาที่ห้องนี้เลยและแท็บก็บอกไปว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของเธอเช่นเดียวกันหลังจากนั้นตัวของแท็บเธอก็เปิดประตูออกมาและเธอก็กำลังกินแอปเปิลอยู่ส่วนตัวของเบียร์ก็นอนสลบอยู่บนที่นอนของเขาและเรื่องราวก็ย้อนมาในวันที่เบียร์เขาเริ่มคุยกับแท็บผ่าน MSN ตัวของเบียร์เขาตั้ง account ของเขาว่า Casanova Italy และเขาก็ได้ทักไปหาแท็บว่าคุยกันมาตั้งนานยังไม่รู้เลยว่าแท็บนั้นเรียนไหนแท็บจึงบอกว่าก็ที่เดียวกับพี่เบียร์ไงล่ะคะแต่แท็บนั้นเพิ่งเข้ามาปีหนึ่งซึ่งขณะนั้นนบเพื่อนของเบียร์ก็ได้ดูหนังสยองขวัญที่มีชื่อเรื่องว่ารับน้องสยองขวัญอยู่และเบียร์กับแท็บก็คุยกันต่อว่าจริงดิแล้วน้องแท็บมีรูปป่ะแท็บจึงบอกว่างั้นแลกกันซึ่งเบียร์นั้นก็ตอบตกลงซึ่งขณะที่นบกำลังดูหนังเรื่องรับน้องสยองขวัญหนังได้ดำเนินมาถึงฉากที่มีฆาตกรกำลังไล่ล่ากลุ่มเด็กนักศึกษาเขาจึงถามกับเบียร์ไปว่ามึงคิดว่าฆาตกรโรคจิตหรือฆาตกรต่อเนื่องมันมีจริงไหมวะเบียร์จึงบอกไปว่าก็คงจะมีจริงแหละเหมือนหนังต่างประเทศไงที่เวลาฆาตกรฆ่าใครมันชอบทิ้งสัญลักษณ์แปลกๆเอาไว้น่ากลัวมากๆซึ่งเมื่อเบียร์กับแท็บนั้นได้แลกรูปกันเบียร์จึงชมแท็บไปว่าน้องแท็บน่ารักจังอีอีนัดเจอกันได้ปะครับซึ่งก็บอกว่า ก็ได้นะอยากได้คนช่วยมาติวหนังสืออยู่พอดีอีอีและเบียร์ก็หันมาบอกกับนบว่าวันพรุ่งนี้ให้นบนั้นกลับค่ำๆหน่อยเพราะว่าเขานั้นจะพาแท็บมาที่ห้อง นบจึงบอกว่าเขาขอร่วมแจมด้วยได้ปะเบียร์จึงถามนบไปว่ามึงจะแซนด์วิชหรอไม่ได้หรอกนี่มันเด็กกูนบจึงบอกกับเบียร์ไปว่ามึงนะเก็บไว้กินคนเดียวเลยระวังเหอะระวังจะเป็นเอดส์เบียร์เขาจึงบอกไปว่ากูระดับไหนแล้วกูคาสโนวาอิตาลีเว้ยไม่พลาดง่ายๆหรอกจึงบอกว่ากูเตือนแล้วนะและเขาก็โยนลูกแอปเปิลที่สวมตะข่ายกันกระแทกมาให้กับเบียร์และบอกให้เบียร์นั้นกินแอปเปิลซะแต่เบียร์นั้นก็ไม่กินและเขาก็วางไว้ที่ตรงหน้าโต๊ะคอมของเขาและเรื่องราวก็ตัดมาในวันต่อมาในวันที่แท็บเธอมาหาเบียร์ที่ห้องซึ่งเบียร์ก็เปิดประตูให้แท็บนั้นเข้ามาเมื่อเธอนั้นเข้ามาในห้องของเบียร์เธอก็เห็นว่าตามห้องนั้นมีพวกโปสเตอร์รูปนางแบบที่ใส่ชุดว่ายน้ำแปะเต็มห้องไปหมดเบียร์จึงบอกกับแท็บไปว่านี่มันเป็นฝีมือเพื่อนของเขาที่ชอบเอามาแปะเล่นไม่มีอะไรหรอกและเบียร์ก็ถามกับแท็บไปว่านายเอาหนังสืออะไรมาให้พี่ช่วยติวซึ่งตัวของแท็บเธอก็หยิบหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นที่เป็นการ์ตูนโป๊มาให้กับเบียร์ซึ่งเบียร์ก็ถึงกับอึ้งเลยเพราะเขารู้ว่าที่จริงแล้วแท็บก็มีความคิดไม่ต่างจากเบียร์สักเท่าไหร่และเบียร์ก็เข้ามาในห้องน้ำเพื่อเตรียมตัวที่จะสบายเฮกับแท็บซึ่งขณะนั้นนบก็โทรเข้ามาและแท็บก็นั่งรออยู่ด้านนอกเธอได้สังเกตเห็นลูกแอปเปิลที่สวมกันกระแทกวางอยู่บนโต๊ะเธอจึงหยิบมันขึ้นมาและเธอก็หยิบกันกระแทกนั้นออกและโยนลงพื้นแต่จู่ๆการกระแทกนั้นมันกลับกลายเป็นถุงยางอนามัยและตัวของแท็บเธอก็ได้นำส้นสูงของเธอมาเหยียบถุงยางอนามัยนั่นเหมือนตรงนี้เรื่องราวต้องการจะสื่อว่าการกระแทกแอปเปิลมันคือถุงยางนั่นเองการที่ตัวของนบโยนแอปเปิลที่มีการกระแทกให้กับเบียร์เหมือนตัวหนังสั้นต้องการจะสื่อว่าเขาโยนถุงยางให้กับเพื่อนของเขาเพื่อให้มาป้องกันแต่ตัวของแท็บเธอกลับโยนถุงยางทิ้งกับพื้นหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่เบียร์กำลังคุยกับนบซึ่งนบนั้นก็เตือนเบียร์บอกว่าระวังนะระวังน้องเขาจะเป็นฆาตกรโรคจิตอย่างหนังที่เราได้ดูกันเบียร์จึงบอกไปว่าถ้าเป็นจริงๆเดี๋ยวกูจะจัดให้หนักเลยซึ่งขณะนั้นตัวของแท็บเธอก็เข้ามาในห้องน้ำและเธอก็เปิดฝักบัวจนทำให้ทั้งตัวของแท็บและก็ตัวของเบียร์เปียกโชกไปทั้งคู่หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มทำการสบายเฮกันอย่างเมามันแต่เรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่แท็บจู่ๆเธอก็นำค้อนมาทุบหัวของเบียร์แต่เสียงของในหนังสั้นเป็นเสียงของคนกำลังมีอะไรกันอยู่นะครับหลังจากนั้นภารกิจก็เสร็จสิ้นและเรื่องราวก็ตัดมาที่เสียงโทรศัพท์ของเบียร์นั้นดังขึ้นและเบียร์เขาก็เอื้อมมือขึ้นมาเพื่อรับโทรศัพท์ซึ่งที่จริงแล้วเบียร์เขาไม่ได้เป็นอะไรเลยเขาไม่ได้ถูกแท็บทำร้ายในหนังสั้นที่ให้เห็นฉากที่แท็บเธอทำร้ายเบียร์หนังสั้นอาจจะต้องการจะสื่อว่าฉากที่มีอะไรกันเป็นฉากที่ทำร้ายกันนั่นเองนะครับเมื่อเบียร์นั้นรับสายนบนบจึงบอกว่าเคี้ยวมึงโดนน้องเขาฆ่าไปซะแล้วเบียร์จึงบอกไปว่าฆ่าบ้าอะไรล่ะแต่น้องเขาแม่งโคตรเด็ดเลยว่ะและนบเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขากำลังจะกลับห้องแล้วหลังจากที่วางสายไปเบียร์เขาจึงหยิบแอปเปิลลูกที่หน้าคอมของเขาขึ้นมากินแต่เมื่อเขานั้นหยิบแอปเปิลลูกนี้ขึ้นมากิน จู่ๆมันก็กลายเป็นแอปเปิลที่เน่าแล้วก็เละไปแล้วซึ่งขณะนั้นตัวของแท็บก็โทรเข้ามาเมื่อเบียร์นั้นรับสายเขาจึงพูดไปว่าว่าไงคะที่รักแท็บจึงบอกกับเบียร์ไปว่ายินดีด้วยนะคะพี่เป็นคนที่13ซึ่งตัวของเบียร์นั้นก็งงมากว่าอะไรคือ13แท็บจึงบอกกับเบียร์ไปว่าพี่ก็ลองหันไปมองที่ด้านหลังของพี่ดูสิคะซึ่งเมื่อเบียร์นั้นหันไปก็พบกับผนังห้องของเขาที่มีสีสเปรย์นั้นฉีดอยู่ว่าเอด13ซึ่งก็ทำให้เบียร์นั้นตกใจเป็นอย่างมากและเรื่องราวหนังสั้นแชทเอดก็ได้จบลงแต่ผมจะขอสรุปสั้นๆให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่งงนะครับหนังสั้นเนี่ยต้องการเปรียบเทียบนะครับผมระหว่างลูกแอปเปิลที่สวมกันกระแทกนะครับก็เหมือนหนังสั้นต้องการจะสื่อว่าให้สวมถุงยางก่อนมีอะไรกันนั่นเองนะครับแต่ตัวของแท็บเนี่ยเธอได้ทำลายถุงยางทิ้งไปแล้วนะครับและเธอก็ไปมีอะไรกับเบียร์โดยที่เบียร์นั้นไม่ได้ป้องกันและในตอนท้ายที่แท็บนั้นได้บอกกับเบียร์ว่ายินดีด้วยพี่คือคนที่13นั่นคือเธอเป็นผู้หญิงที่ไปมีอะไรกับผู้ชายซึ่งเธอนั้นติดเอดส์อยู่นั่นเองและเบียร์นั้นคือคนที่13ที่ได้ติดเอดส์จากเธอนั่นเองซึ่งในตอนที่เบียร์นั้นได้บอกกับนบไปว่าฆาตกรทิ้งสัญลักษณ์เอาไว้ซึ่งการที่แท็บเธอได้ทิ้งรอยสเปรย์เอาไว้บนกำแพงนั่นคือสัญลักษณ์ของเธอเปรียบเทียบกับฆาตกรที่ชอบทิ้งสัญลักษณ์เอาไว้เช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งหนังสั้นเนี่ยต้องการจะเปรียบเทียบประมาณนั้นนะครับและเรื่องที่3มีชื่อเรื่องว่ารักใครไม่ได้อีกจนวันตายเรื่องราวเปิดเรื่องมาที่สาวประเภท2คนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจนนี่ซึ่งเธอก็กำลังร้องเพลงที่มีเนื้อหาว่าเธอนั้นรักใครไม่ได้อีกและเธอจะรักคนคนนั้นไปจบจนวันตายและเรื่องราวก็ตัดมาที่ผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าต้นน้ำเขาได้มาร้องเพลงเดียวกับเจนนี่และเขานั้นร้องให้กับเจ้าสาวของเขาที่มีชื่อว่าอิ๋วและได้บอกกับเพื่อนๆของเขาในกลุ่มที่มาฉลองกันที่คาราโอเกะวันนี้ว่าตัวของต้นน้ำกับอิ๋วนั้นกำลังจะแต่งงานกันเร็วๆนี้และเพื่อนๆของเขาก็ยินดีด้วยวันต่อมาขณะที่ต้นน้ำกำลังดูพวกเฟอร์นิเจอร์ที่จะมาแต่งบ้านใหม่ที่เป็นเรือนหอของเขาอยู่ซึ่งขณะนั้นอิ๋วก็ได้โทรหาต้นน้ำและบอกกับต้นน้ำว่าให้เช็คเมลหน่อยเธอได้ส่งแบบบ้านมาให้ต้นน้ำซึ่งขณะที่ต้นน้ำเขากำลังดูแบบบ้านที่อิ๋วนั้นส่งมาจู่ๆเขาก็พบกับวิดีโอที่ถูกสอดแทรกมาในเมลนี้ด้วยเป็นวิดีโอของเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าเจนนี่ซึ่งเธอกำลังพูดถึงบ้านในฝันและตัวของต้นน้ำก็ได้นึกย้อนไปในอดีตในวันที่เขานั้นเข้ามาเป็นนักศึกษาใหม่ในปีหนึ่งในวันที่เขาได้รู้จักกับเจนนี่แรกๆเป็นวันที่ต้นน้ำเขาเพิ่งเรียนเสร็จแล้วก็กลับเข้ามาที่หอพักแต่เขากลับเจอพวกรุ่นพี่นั้นมาบังคับให้ต้นน้ำมาดื่มกับพวกเขาแต่ต้นน้ำนั้นปฏิเสธพวกมันจึงเอาแก้วเหล้ามากรอกปากต้นน้ำซึ่งขณะนั้นเจนนี่ก็เข้ามาจัดการกับพวกรุ่นพี่พวกนั้นจนหมอบไปและบอกว่าต่อไปอย่ามายุ่งกับต้นน้ำเพื่อนของเธออีกไม่งั้นจะโดนดีแน่ซึ่งต้นน้ำกับเจนนี่เป็นรูมเมทที่พักอยู่ที่หอพักนี้ด้วยกันต้นน้ำจึงกล่าวขอบคุณเจนนี่ไปถ้าไม่ได้เจนนี่นะป่านนี้คงโดนรุ่นพี่พวกนั้นกอกเหล้าเขาจนตายแน่เจนนี่จะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกก็เราเป็นเพื่อนกันนี่นา หลังจากนั้นตัวของเจนนี่ก็นำแบบบ้านที่เธอนั้นทำมาให้กับต้นน้ำได้ดู และบอกว่านี่เป็นบ้านในฝันของเธอ ซึ่งบ้านของเธอนั้นเป็นบ้านเล็กๆ เพราะว่าเธอนั้นขี้เกียจทำความสะอาด ตัวของต้นน้ำจึงแซวเจนนี่ไปว่าเขารู้ดีว่าเจนนี่นั้นเป็นคนสกปรกหลังจากนั้นเจนนี่ก็อธิบายมุมต่างๆของบ้านให้ต้นน้ำได้รู้ และเธอก็อธิบายถึงห้องดูหนังที่เธอนั้นสร้างขึ้นมาด้วย และเธอก็จะทำเป็นมุมมืดๆ เพราะว่าเธอนั้นชอบดูหนังผี ต้นน้ำจึงแซวเจนนี่ไปว่าที่มึงชอบดูหนังผี เพราะว่ามึงชอบดูตัวเองใช่ไหม เจนนี่จึงบอกไปว่าใครจะเหมือนมึงล่ะ ชอบดูหนังรักแล้วก็มาร้องไห้ เรื่องราวจึงย้อนไปในวันที่ต้นน้ำเขาดูหนังเรื่องเพื่อนสนิทในฉากที่พระเอกมาบอกกับนางเอกว่าเขาชอบเธอ แต่ตัวของนางเอกบอกว่ามาบอกอะไรตอนนี้วะ ซึ่งต้นน้ำนั้นก็ถึงกับร้องไห้ออกมาเลย เจนนี่บอกว่าแค่นี้มันก็ต้องร้องไห้ด้วยหรอ ต้นน้ำจึงบอกว่ามันเศร้านะเว้ย เวลาที่เราบอกรักใครและเรานั้นถูกปฏิเสธ ซึ่งก็ทำให้เจนนี่นั้นถึงกับหน้าเปลี่ยนสีไปเลย เพราะว่าเธอนั้นแอบชอบต้นน้ำเหมือนกัน อยู่ในสถานะเดียวกันกับหนัง แต่เธอนั้นก็ไม่กล้าบอกต้นน้ำไป เรื่องราวตัดกลับมาในตอนที่ทั้งคู่กำลังคุยถึงแบบบ้านอยู่ ซึ่งต้นน้ำก็ถามว่านี่มันห้องอะไร เจนนี่จึงบอกไปว่านี่ห้องกินข้าว ห้องกินข้าวของเธอนั้นต้องระบายอากาศ เพราะว่าเธอนั้นเป็นคนใต้ กินกับข้าวอาหารใต้นั้นมันจะแรงหน่อย และต้นน้ำก็บอกไปว่าเขาชอบกินอาหารใต้ฝีมือแม่ของเจนนี่ เรื่องราวจึงย้อนไปในวันที่เจนนี่นั้นเอาอาหารใต้ฝีมือแม่ของเธอมาให้ต้นน้ำนั้นกิน ซึ่งอาหารใต้ก็มีรสชาติที่เผ็ดมาก แต่เจนนี่นั้นก็แกล้งต้นน้ำด้วยการหยิบน้ำวิ่งหนีต้นน้ำไป เรื่องราวตัดมาตอนที่ทั้งคู่นั้นกำลังคุยถึงแบบบ้านกันอยู่เหมือนเดิม ซึ่งทั้งคู่ก็คุยกันมาถึงห้องนอน เจนนี่จึงบอกไปว่าห้องนอนของเธอจะเป็นห้องนอนที่จะทำให้หลับสบายมาก คนที่มานอนห้องนี้หลับสบายจนไม่กลน ตัวของต้นน้ำจึงบอกไปว่างั้นถ้ากูมานอนบ้านมึง กูก็คงจะหลับสบายมากๆเลย กูก็คงจะไม่นอนกลนด้วย เรื่องราวจึงย้อนไปที่ต้นน้ำกับเจนนี่นั้นนอนด้วยกัน ซึ่งตัวของต้นน้ำเขาเป็นคนที่ชอบนอนกลดังมากๆ เจนนี่จึงนำมือมาอุดจมูกของต้นน้ำเอาไว้ เรื่องราวตัดกลับมาในตอนที่ต้นน้ำเขาเริ่มรู้สึกเอะใจว่าทำไมแบบบ้านนี้มันคล้ายๆแบบบ้านในฝันของต้นน้ำเลย เจนนี่จึงบอกไปว่าก็บ้านในฝันของเจนนี่มันมีต้นน้ำอยู่ในนั้นด้วยไง ซึ่งเมื่อเจนนี่พูดแบบนั้น ต้นน้ำก็บอกกับเธอไปว่าบ้านในฝันของกูก็มีมึงอยู่ด้วยนะ แต่แค่ในฐานะเพื่อนว่ะ ซึ่งเจนนี่เธอก็ทำหน้าตาเศร้าด้วยความผิดหวัง เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน ขณะที่ต้นน้ำกำลังนึกถึงเหตุการณ์นี้ เขาก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ เพราะวันนั้นเป็นวันที่เขานั้นเสียเพื่อนสนิทไป ขณะที่ต้นน้ำกำลังดูวิดีโอของเจนนี่อยู่ จู่ๆวิดีโอมันก็ขึ้นข้อความว่าทำไมต้องชื่อบ้านยุปเรศปรลัย ซึ่งนี่เป็นชื่อบ้านที่เจนนี่นั้นตั้งเป็นชื่อบ้านในฝันของเธอ และในวิดีโอเจนนี่ก็ได้บอกว่ายุปเรศปรลัยแปลว่าผู้หญิงสวยที่ตายไปแล้ว และเรื่องราวก็ย้อนไปหลังจากเหตุการณ์ที่ต้นน้ำนั้นปฏิเสธเจนนี่ไป และเขาก็กำลังจะเดินหนี เจนนี่จึงดึงแขนของต้นน้ำไปว่ามึงจะไม่รับรักกูก็ไม่เป็นไร แต่กูจะอยู่ดูแลมึงไปจนวันตายซึ่งขณะนั้นไฟในห้องมันก็กระพริบดับๆติดๆตัวของต้นน้ำที่รู้สึกแปลกๆเขาจึงสะบัดมือของเจนนี่ไปและเรื่องราวก็ได้เผยให้เราเห็นว่าเจนนี่เธอมีฝีมือด้านการวาดรูปและเธอก็ได้วาดภาพภาพหนึ่งเอาไว้เป็นภาพคล้ายๆกับเดอะนันผีแม่ชีนั่นเองเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันตัวของต้นน้ำเขาตกใจถึงกับถอยหลังจนล้มไปเมื่อเจนนี่นั้นพูดว่ายูเปเล่ปลาไลเป็นชื่อของผู้หญิงสวยที่ตายไปแล้วและจู่ๆต้นน้ำก็ได้สังเกตเห็นว่ามีรูปภาพของเดอะนันหรือผีแม่ชีที่เจนนี่นั้นวาดอยู่ดีๆก็มาอยู่ในบ้านของเขาซึ่งก็ทำให้ต้นน้ำนั้นตกใจเป็นอย่างมากและเรื่องราวก็ตามมาที่เจนนี่เธอได้บอกว่าเธอจะรอต้นน้ำอยู่ที่บ้านหลังนี้ไม่ว่าจะนานแค่ไหนดังคำสัญญาที่เธอให้ต้นน้ำไว้ว่าเธอจะอยู่ดูแลต้นน้ำจนวันตายและเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่เจนนี่เธอกำลังร้องเพลงรักใครไม่ได้อีกและจะรักไปจนวันตายและเรื่องราวก็ได้จบลงซึ่งในหนังสั้นเรื่องนี้นะครับผมเหมือนต้องการจะสื่อให้เราได้เห็นว่าเจนนี่เนี่ยรักในตัวของต้นน้ำมากๆต่อให้เขาจะไปแต่งงานกับใครหรือเขาจะไปมีบ้านหลังไหนเนี่ยเธอก็จะคอยดูแลต้นน้ำจนวันตายของเธอซึ่งคิดได้2แบบนะครับว่าเธออาจจะตายไปแล้วก็ได้เพราะว่าในหนังเนี่ยเหมือนจะสื่อว่าเธอตายไปแล้วแต่มันก็ไม่ได้บอกนะว่าเธอตายไปแล้วจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าแต่ละเหตุการณ์มันเหมือนจะส่อให้เราได้เห็นว่าเจนนี่นี่เป็นผีหรือเปล่าหรือเป็นคนแต่จริงๆเจนนี่อาจจะยังไม่ตายก็ได้เธออาจจะส่งวิดีโอมาแค่แกล้งต้นน้ำเท่านั้นนะครับผมและพวกคุณล่ะครับคิดว่าเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะฮะหนังสั้นทั้ง3เรื่องที่ผมหยิบยกขึ้นมาเป็นหนังสั้นแนวระทึกขวัญนะครับถ้าใครชื่นชอบก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เปรียบดันต้นไม้ที่โตในบ้านใหญ่เสาหลักที่ไม่เหมือนใครหาเงินเลี้ยงปากท้องจะวิธีไหนกูก็จะลองแม้ไก่ไม่คล่องแต่กูไม่แค่เอสนแต่พ่อและแม่